เพื่อนๆครับต้องบอกว่า Bitcoin ในภาพระยะสั้นช่วงนี้ค่อนข้างผันผวนมากพอสมควรนะครับใครที่เทรดฟิวเจอร์อยู่ก็ระมัดระวังในการเข้าเทรดกันด้วยเนาะผมก็มาอัปเดตแผนเทรดล่าสุดมุมมองของ Bitcoin จะเป็นยังไง และก็มาอัปเดตข้อมูลที่สำคัญมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังกันเนาะว่าถ้า Bitcoin จะปรับตัวขึ้นรอบนี้ มันแตกต่างหรือใกล้เคียงกับหลายๆ รอบที่ผ่านมาไหมมีอะไรที่เราน่าจับตาและก็เฝ้าระวังกันบ้าง ไปรับฟังข้อมูลในวันนี้กันเลยครับลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ หก เดือน สิบ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็อื่นนะครับเพื่อนๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยเนาะคนละไลค์ใครที่เพิ่งได้มารับชมก็ฝาก Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตด้วยนะครับ และก็ล่าสุดครับเพื่อนๆใครที่คลิกลิงก์ OKX ของผมเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าห้องเทรดฟรีไปตลอดชีวิตเนาะสามารถสแกน คิว อาร์ Code Line แจ้ง ยู ไอ ดี กับแอดมินได้เลย อย่าลืมฝากเงินกันด้วยนะครับ อยู่ในห้องนี้เนี่ยผมก็จะวางแผนเทรดให้ฟรีตลอดชีวิตเลยนะครับเพื่อนๆ ผมรับจำนวนจำกัดเท่านั้นเนาะโอเค ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตแผนสถานการณ์ในภาพระยะสั้นกันก่อนเนาะก็จะมีอยู่ สาม แผนที่เราได้คุยกันไป ก็จะเป็นแผนแรกตั้งแต่ช่วงประมาณวัน สอง วันที่ผ่านมาเนาะที่ผมวางแผนไว้ให้ อันนี้ถ้าใครเข้าเทรดก็ลอง run trend ต่อไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าจุด เอส แอล เนี่ยก็เกือบจะถึงเหมือนกันเกือบจะโดนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ยังคงปรับตัวอยู่นะ ยังไม่ได้ถึง target ที่เราตั้งใจจะ ที พี กันเนาะ เพราะว่ามีการปรับตัวขึ้นไปก็เกือบจะถึงนะประมาณ สองหมื่นแปดพัน จุดที่ผมว่าจะ ที พี ก็สักราวๆประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย อะไรราวๆประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลอง run trend ต่อไปดูเนาะ สองหมื่นแปดพันสองร้อย แล้วก็สักช่วงราวๆประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์โดยประมาณแถวๆนี้นะครับ ก็จะเป็นเป้าที่สอง แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาจะขึ้นไปถึงหรือเปล่านะ อันนี้ต้องบอกว่าผมไม่รู้นะครับ ซึ่งถ้าเราลองวัดตาม triangle แล้วเนี่ย ที่ผมเอาเป้ามาวัดให้เนี่ยนะครับ แล้วเอามาวาง ราคา Bitcoin นะครับ ถ้าเป็นตาม triangle จริงๆ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าราคา Bitcoin มีการ break triangle ตรงนี้ออกมานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซึ่งถ้าเป็น target จริงๆ อาจจะขึ้นไปถึง Fibo ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก หรือ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้เลยทีเดียว ราวๆโซนประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ อันนี้เป็นไปได้นะ อันนี้ใช้คำว่าเป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นภาพระยะกลางแล้วกัน ส่วนภาพระยะสั้นเราก็โฟกัสตามแผนที่หนึ่งไปก่อนนะครับ ที พี ตามจุดต่างๆไปก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อน stop loss บางทุนเนาะ ใครที่เข้าเทรดไปก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในภาพระยะสั้นกันต่อ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีแผนที่สองรองรับเราอยู่ ถ้าแผนที่หนึ่งเราโดน เอส แอล เนี่ย เราจะรอแผนที่สองก็คือการโฟกัสการเทรดที่โซนประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนๆ สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนๆนะ เป็น สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนๆ โดยประมาณ ตรงนี้ต้องรอสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้น เราถึงจะกดเทรด เพราะว่าถ้าบริเวณ สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนๆ ไม่มี เราจะรอแถวๆประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ดอลลาร์ โดยประมาณนะครับ ในกรอบเขียวๆกรอบนี้จะเป็นแผนที่สองของเรา ถ้าเขาลงมาก่อนนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแผนที่สอง ส่วนถ้าเขาไม่ได้ลงมาก่อน ก็จะกลายเป็นการขึ้นไปก่อนถูกต้องไหม เราก็จะกลายเป็นการโฟกัสแผนที่ สาม แทนนะครับ แผนที่ สาม หรือตามโซน Fibo ต่างๆ ที่โซนด้านบนแทน การเบรกช่วง high เดิมออกไปแถวๆนั้นหรือเราประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย ขึ้นไปนะครับ break high นี้ขึ้นไป เราจะเริ่มโฟกัสการ ที พี แผนที่ หนึ่ง ของเราอ่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่งงนะถ้าผมพูดประมาณนี้นะครับ เนื่องจากถ้าเรามาดูตามสภาพคล่องเองก็จะเห็นได้ว่าจะมีสภาพคล่องแถวช่วง high เดิม สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย สามร้อย โดยประมาณนะครับ นั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ผมให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มโฟกัส ที พี ได้แล้ว ส่วนการที่จะโฟกัสการเทรดฝั่งขา long ถัดไปนะครับ ก็คือเป็นแผนที่ สอง ของเรา เราจะโฟกัสตามในฝั่งของสภาพคล่องที่อยู่ด้านล่าง ก็คือราวๆประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ลงไป ก็จะเป็นแผนที่ สอง ที่ผมวางแผนเทรดไว้ให้เพื่อนๆนั่นเองอ่ะจะเป็นกรณีนี้ ฉะนั้นโฟกัสเทรดแค่นี้นะครับ มี สาม แผนแค่นี้ยังคงโฟกัสเหมือนเดิม ส่วนในภาพระยะกลางถ้าตลาดจะคืนกำไรให้เรา เราก็แค่ run trend ต่อไปถึงโซนราวๆประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ อันนี้ผมไม่สามารถตอบได้ว่าจะขึ้นไปถึงหรือเปล่า เขาอาจจะเป็นกรณีในการลงมานะครับ แผนที่ สอง ก่อน แล้วค่อยเด้งขึ้นไปหาโซน สามหมื่น ดอลลาร์ก็ได้ อาจจะเป็นกรณีนี้ก็ได้นะครับ เป็นไปได้ทั้งหมด เราก็โฟกัสไปตามหน้าเทรดละกันเนาะเพื่อนๆผมฝากเพื่อนๆมาเทรดที่ OKX เนาะ อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างของผมนะครับ แล้วก็มาเทรดไปกับผมเนาะ เพื่อนๆสามารถแจ้ง ยู ไอ ดี สำหรับคนที่คลิกลิงก์ OKX feecrypto นะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code Line แจ้ง ยู ไอ ดี ได้ที่ห้อง ไลน์ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีแอดมินเขาดึงเข้าห้องแผนเทรดฟรีตลอดชีวิตนะครับ ทีนี้มาอัปเดตกันต่อในภาพใหญ่ๆกันบ้างนะครับ ใน Time Frame มันก็จะเห็นว่าจะมีช่วงแนวรับสำคัญของเรารองรับเราอยู่นะ เป็นในฝั่งของเส้น อี เอ็ม เอ ถ้าเราเปรียบเทียบกับปี สองพันสิบหก นะครับ หลังจากนั้นราคา Bitcoin ก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถ้าสามารถยืนเหนือ สอง เส้นนี้ได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีเพียงแค่ในช่วงโควิดนะที่มีการปิดหลุดเส้นนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยมีการปรับตัว ฉะนั้นเราเพื่อนๆอาจจะเอาช่วงแนวรับสำคัญของเส้นนี้เนี่ยหรือประมาณแท่งเทียนใน Time Frame มันนะ เป็นจุดรับสำคัญของเพื่อนๆ ถ้าปิดหลุดเนี่ยต้องระมัดระวังและเหตุผลว่าก็ไม่รู้นะว่าเขาจะขึ้นไปไหวหรือเปล่า หรือการขึ้นรอบนี้อาจจะเป็นเพียงแค่การ rebound เพื่อลงต่อ เนื่องจากว่ามีแท่งเทียนแรงขาย สอง แท่งเนี่ย ปกคลุมแรงซื้อก่อนหน้านี้นะครับ และก็การปิดนะครับของราคาณช่วงปัจจุบันนะยังไม่ได้ปิดแท่งเทียน confirm นะครับเชื่อนะว่าแรงซื้อไม่สามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ณช่วงปัจจุบันยังมีการทิ้งไส้เทียนไว้อยู่ และยังคงปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ ก็ไม่รู้ว่าหลังจากการปิดแท่งมันนะครับ ราคาจะปิดไปได้ไกลแค่ไหน อันนี้ก็ต้องรอรุ้นกัน ซึ่งถ้าปิดแบบนี้อาจจะบ่งบอกถึงสัญญาณที่ไม่ดีก็ได้ พร้อมทั้งมาดูเหตุผลนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูเพิ่มเติมนะก็จะเห็นได้ว่าราคา bitcoin ยังคงมีแนวต้านสำคัญแถวๆประมาณช่วง สองหมื่นเก้าพัน อยู่นะครับ แล้วก็แถวๆโซนเนี้ยเนี่ยต่ำกว่าประมาณ สามหมื่นห้าร้อย ดอลลาร์หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ามีแค่ไส้เทียนแหย่เข้าไปและแท่งเทียนเนี่ยก็ปิดต่ำกว่า และการขึ้นมารอบนี้ก็จะเห็นได้ว่ายังคงติด supply zone ที่สำคัญอยู่แถวๆโซนนี้ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ถ้วนๆนะครับ อาจจะเป็นเพียงแค่การ rebound เพื่อที่จะย่อลงต่อก่อนก็ได้ พร้อมทั้งเหตุผลที่ผมอยากให้เพื่อนดูนั่นก็คือ ถ้าเราดูตาม volume เลยดีแล้วเนี่ยแถวแถวช่วงปัจจุบันเนี่ย volume เราค่อนข้างที่จะเบาบางมากนะเบาบางมากแรงซื้อไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย เพื่อนๆจะลองเปรียบเทียบกับช่วงแถวๆนี้นะแถวๆนี้นะครับที่ราคามีการปรับตัวลดต่ำลงยึกๆยืดๆอะไรประมาณนี้นะครับ จะว่า volume ที่เข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างสูงพอสมควรแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะหลังจากนั้นราคา bitcoin ก็พุ่งเอาพุ่งเอาพุ่งเอานะครับหรือแม้กระทั่งแถวๆไหนแถวๆนี้นะครับแถวๆนี้ที่ราคา bitcoin เอามีการย่อแรงก็จริงนะครับย่อแรงก็จริงแต่ว่า volume แถวๆเนี้ยปริมาณมันค่อนข้างเยอะ พร้อมทั้งในช่วงโซนเนี้ยเนี่ยที่มีการร่วงลงมาเนี่ยนะครับ มันเป็นการร่วงลงมาพร้อม volume ที่เข้ามาเยอะ และก็เป็นเหมือน pattern ในฝั่งของอะไรครับ triangle รูปแบบหนึ่ง หรืออาจจะมองเป็น falling wedge ก็ได้นะครับ ตรงนี้เห็นว่ามีสัญญาณการทำ lower low เกิดขึ้น ตรงนั้นเนี่ยดันเกิดเป็นสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นด้วยใน time frame week เลยนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นราคา Bitcoin พุ่งเอาพุ่งเอา พร้อมทั้ง volume ที่เพิ่มตัวเข้ามา แตกต่างกันกับช่วงปัจจุบันครับเพื่อนๆ ที่ ไม่ได้มี pattern ที่จะบ่งบอกว่าเป็น pattern ที่จะกลับตัวนะ มีแค่แท่งเทียนที่ดูดีหน่อยก็คือแท่งเทียน week ที่แล้วนะครับอ่าซึ่งจุดรับสำคัญก็อยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ก็เป็นจุดตามแผนเทรดในภาพระยะสั้นที่ผมบอกเพื่อนๆไปเลย นะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือว่า volume ก็ไม่ได้เข้ามา หรือแม้กระทั่ง pattern ที่มันสวยๆก็ ต้องบอกว่าผมไม่ได้เห็น pattern อะไรที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ซึ่งฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่า ก็ไม่รู้ว่าการปรับตัวรอบนี้เนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะว่าผมไม่ได้เห็น volume ที่มันมีนัยสำคัญมากเท่ากับช่วงที่ผ่านมาเลยนั่นเอง จุด cut ของเพื่อนก็อาจจะเป็นการหลุดแท่งเทียนเดิมนะครับประมาณ สองหมื่นหกพัน เนี่ยอาจจะยอมแพ้ไหม หรืออาจจะยอม cut แถวๆเส้นค่าเฉลี่ยไหม อะไรแบบนี้ก็ได้ ฉะนั้นเพื่อนๆต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ อย่ากาวจนเกินไปแล้วก็อย่ากังวลจนเกินไป เราก็เข้าเทรดตามหน้ากราฟไปนะครับ ก็ตามที่ผมได้อัปเดตแผนไปเพื่อนๆนั่นแหละ เพื่อนๆก็ลองไปวางแผนวิเคราะห์เพิ่มเติมกันดูครับเพื่อนๆและก่อนอื่นเลยใครที่อยากวางแผนเทรดไปกับผมนะครับแบบ Exclusive ทุกๆแผนที่ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆสามารถกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นนะก็จะมีแผนเทรดที่อัปเดตไว้ใน Discord นะครับเพื่อนๆก็จอย Discord กันมาได้ก็อยู่ตรงนี้นะครับอย่าลืมเชื่อม Discord กับ YouTube กันด้วยนะครับ ตกเพียงแค่วันละ สิบ บาท หรือเดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นครับ โอเค เรามาดูทิศทางต่อไปว่า โอ้โห bull run จะมาเนี่ยอาจจะต้องรอทนรอกับการ sideway น่าเบื่อไปอีกสักระยะเนาะขึ้นลงขึ้นลงอาจจะสัก สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น ลากยาวไปถึง สองหมื่นหกพัน สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสามพัน อะไรก็ว่ากันไป จะเห็นได้จากอดีตตั้งแต่ปี สองพันสิบห้าอ๋อแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ นะครับ อาจจะใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันโดยประมาณ เพื่อนๆทนรอไหวไหมนะ แต่ก็ถือว่าอีกไม่นานแล้วนะครับ เราจะได้มาลุ้นกันแล้วว่า bull run ของ Bitcoin จะกลับมาจริง ๆ หรือเปล่า แล้วนี่ก็เป็นมุมมองในการนับ wave นะก็ได้มองว่าการขึ้นไปที่ สองหมื่นแปดพัน ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการจบขา สี่ เพื่อเตรียมที่จะลง ห้า แล้วนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่ว่าการที่ Bitcoin ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยแต่ว่า volume มันลดลงนะมันไม่ได้มีนัยสำคัญที่จะแบบว่าส่งผลหรือผลักดันให้ราคา Bitcoin ปรับตัวขึ้นไปได้ ผมก็เลยเอาข้อมูลก่อนหน้านี้เนี่ยเล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วนะว่า volume เนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกัน โดยประมาณนะครับกว่าๆนะครับสองหมื่นหกพัน กว่าๆ สองหมื่นหกพัน เก้าร้อย สองหมื่นหกพันห้าร้อย อาจจะเป็นจุดรับสำคัญของเพื่อนซึ่งจะเป็นจุดรับสำคัญของ trend line แนวโน้มขาขึ้นด้วยนั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้มีของยังคงตกรถอยู่ตอนนี้ก็อาจจะรอรับแถวๆนั้นก็ไม่ได้เสียหาย อยู่ที่ว่าเขาจะลงมาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ก็จะเห็นว่า Bitcoin ในภาพใหญ่เนี่ยมีการทำ high lower high แล้วก็ lower high อยู่นั่นเองนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้มั่นใจนะว่าการปรับตัวรอบนี้เนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ว่าเขาได้มองว่าอาจจะเกิด lower low เกิดขึ้นก็ได้ แต่นี่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ทราบนะ ทิ้งท้ายเพื่อนกับ เอ็ม วี อาร์ วี ด้วยกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูล on chain ที่ผมบอกว่าถ้าหรือ เอ็ม วี อาร์ วี มีการปรับตัวต่ำกว่า หนึ่งจุดสี่สี่ เนี่ยจะเป็นจุดช้อนที่ดีสำหรับ Bitcoin ในภาพระยะยาว เนื่องจากแรงขายเนี่ยมันจะลดลง แต่ผมไม่ได้บอกว่าราคาเนี่ยมันจะต้องพุ่งปู๊ดหรือมันจะไม่มีการย่อพักตัวเลยนะ เพื่อนๆจะเห็นได้จากในอดีตเนี่ยมันก็มีการทำ lower low เกิดขึ้นเหมือนกัน เพียงแค่ว่าตั้งแต่ช่วงโซนเนี่ยที่ เอ็ม วี อาร์ วี ต่ำกว่า หนึ่งจุดสี่สี่ เนี่ยเป็นช่วงที่เราอาจจะทยอยนะครับสะสม spot ทีละเล็กทีละน้อยนะครับทีละโซนเช่น สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นหกพัน สองหมื่นห้าพัน ทีละโซนทีละโซนไปอะไรเงี้ยเป็นช่วงช้อนที่น่าสนใจนั่นเองนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับปี สองพันสิบห้า สิบหก เนี่ยนะครับก็ถือว่าในช่วงปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นช่วงตลาดหมีที่ยาวนานเป็นอันดับที่สองนั่นเอง แต่ว่าถ้ามองถึงภาพระยะยาวนะยังถือว่าเป็นโอกาสช้อนที่ดีนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีแรงขายเข้ามาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าราคาจะไม่ร่วงนะเป็นยังไงก็บ้างครับกับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนเนาะผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกต้องนะครับและก็ยังไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ